ทำดาบพระอาทิตย์ นี่เลย เอาอันที่ผมวงไว้นะครับ จะได้ดาบเลเซอร์แบบนี้เลย ต่อมาก็มาคุยกับไอ้หมอนี่ นี่ นี่ ไปกันเลย เอ้า ตายแล้วเหรอ ลืมบอกไปนะครับทุกคน ต้องเวล 7,500 ถึงจะได้กุญแจมา เรามาลองดูสกิลกันเลยดีกว่า ตีแล้วจะติดไฟนะครับทุกคน สกิล ติดไฟเป็นวงกว้าง วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน